สวัสดีค่ะพี่น้อง หวัดดีจ้า ใส่มือเดียวเด้อค่ะพี่น้อง นกนาบ่ได้ลงคลิปโดนละค่ะ นกนาสิพาพี่น้องไปเบิ่งยามมื้อแลงเนาะค่ะ สวนนกนายามมื้อแลงนะคะเนาะ พาพี่น้องเลาะเบิ่งสวนก่อนค่ะ โดนละอัปเดตเนาะค่ะเนาะ ว่าบักหุ่งเตี้ยมันใหญ่ละบ่ ไปเบิ่งก่อน แล้วสิพาไปเบิ่งสวนหน้าบ้านเนาะจ้ะเนาะ สภาพบรรยากาศบ้านก็สิรกแหน่จักหน่อยค่ะพี่น้อง หญ้ามันเกิดขึ้นไวเนาะค่ะเนาะ นกนาก็พยายามตัดอยู่จ้า ทางเข้าบ้านก็มีหม่องฝนตกใส่ก็เป็นจื้นเป็นหลุมแหน่จักหน่อย เดี๋ยวสิอัปเดตสวนจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นกนาบ่ได้ตัดหญ้าแค่อาทิตย์กว่าๆค่ะ พุ้นบักเอิก พี่น้อง บักเอิกดกๆ พุ้น กำลังแก่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ บักเอิก มะอึก ใช้ตำมะละกอเนาะจ้ะเนาะ แซ่บๆ ให้หน่วยมันสุกๆก่อนเนาะค่ะเนาะ นกนาสิเอาไว้ถ้าเฮ็ดแนวอยู่ นี่บักหุ่งต้นนี้ตอนนกนาเปิดตะกี้มันบ่ทันมีหน่วยเท่าใด บ้านแถวนี้ค่ะ ดกดกจ้ะพี่น้อง นั่นพื้นดินเพิ่น บักหุ่งเตี้ยนกนาได้มาสามต้น บ่โค่นค่ะพี่น้อง บ่มีลม เพราะว่ามันบ่ได้สูงแฮง ลมบ่พัดเนาะค่ะเนาะ เบิ่งต้นนี้พี่น้องเบิ่ง พู้น อันนี้คือตะกี้มันเป็นอันวงบ่อกระถางดอกไม้ นกนาเอามาปลูก นี่ค่ะ ความเตี้ยเพิ่นได้ส่ำนี่ล่ะค่ะนี่ พู้นหน่วยดกคักค่ะพี่น้อง โพดโพอีหลีค่ะ บักหุ่งตำเด้อจ้านี่ กินสุกก็แซ่บ ในเพิ่นนิดเดียว สงสัยเขาเจ้าสิตัดต่อพันธุกรรม นกนาก็บ่ฮู้ อันนี้เพิ่นยืดขึ้นมาหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้อง ตะกี้เพิ่นก็เตี้ยๆคือกัน เพิ่นยืดขึ้นมานิดนึงก็บ่เท่าใดค่ะ พุ้นเกิดหน่วยใหม่แล้วพุ้น เกิดขึ้นมาหน่วยใหม่ค่ะพี่น้อง ตะกี้อันเพิ่นก็เป็นต้นเตี้ยคือกันนี่ล่ะ สูงขึ้นมาก็สูงขึ้นมานิดนึง อีกเมตรหนึ่งเท่านั้นล่ะค่ะพี่น้อง ดกดก โพดโพเด้อจ้ะ เดี๋ยวนกนาสิพาไปเบิ่ง พุ้นค่ะ ดกดก นกนาสิพาไปเบิ่งอันผักอย่างอื่นที่มันเหลือหน้าฝนเนาะ จักปลูกจั่งใดจั่งสิยัง นกนาก็ปลูกใส่ใต้ชายคาไปซั่นล่ะ อันนี้ผักหอมเปรย์ ผักชีใบเลื่อย นกนาเหน็บลงไป พริก ซื้อมาแต่ตลาดก็มาเหน็บไว้ถ้ากินเนาะค่ะ ยามมื้อเช้าก็ย่างมาเด็ดเอานี่ล่ะ อันนี้ก็ผักเคล บ่ทันได้หดน้ำมันอยู่ หดหลายเพิ่นอัน ซุ่มน้ำหลายก็คือจั่งเพิ่นนั่นดอกเปื่อยๆนะคะ นกนาก็เลยบ่อันนี้ เอาไปเด็ด ยามมื้อเช้าก็มาเด็ดเอาไปปั่นจ้ะพี่น้อง ปั่นใส่บลูเบอร์รี่ ใส่บักสีดา ใส่ผลไม้ที่เฮามีนี่ล่ะค่ะ พวกบักนัดก็ได้ นี่ขึ้นฉ่ายนี่งามกว่าหมู่ค่ะพี่น้อง เบิ่งขึ้นฉ่ายงามงามค่ะ นกนาก็ปลูกใส่กระถางไว้ เอาต้นเพิ่นมาแต่ตลาดเด้ค่ะ นี่ต้นเพิ่น นกนาเหน็บไว้ ผักชีใบเลื่อย ซื้อมาก็กินใบเพิ่นก็เอามาเหน็บ งามงามจ้ะพี่น้อง นี่กระถางนี่ นกนาบ่ได้ลกหญ้าออก ยามมื้อคืนน่ะหอยทากหลายค่ะพี่น้อง หอยทากหลายหลาย กำจัดจั่งใดเม้นมานี่เด้อค่ะ เฮ็ดจั่งใดกับพวกหอยทาก นกนาบ่ได้เฮ็ดหยังเพิ่น หยิบไปแล้วก็กลับมาใหม่อีก กลับมาใหม่ก็ยามมื้อคืนมาส่องมื้อนี้ไต่เต็มเลยค่ะพี่น้อง โพดโพอีหลีเนาะค่ะเนาะ ขึ้นฉ่ายเนาะค่ะเนาะ ต้นตั้งโอ ปลูกผักพอได้กินค่ะ ให้เบิดฝนก่อนนกนาจั่งสิปลูกอีก อันนี้ต้นนั่น อันนี้เคล เคลใบหยิก คะน้าใบหยิกเนาะค่ะเนาะ อันนี้ไดโนเสาร์ เป็นสปีชีส์สายพันธุ์เดียวกันนั่นแหละค่ะพี่น้อง เป็นสายพันธุ์เดียวกันกับอันเคลใบหยักนั่นล่ะค่ะ ตัวนี้เป็นใบไดโนเสาร์ แต่เพิ่นออกสิมีรสขมกว่านิดนึง เคลเนี่ยเขาสิมีรสขม แฮ่งแก่แฮ่งเป็นยาเด้ค่ะพี่น้อง รสขมบ่ยาก ตัดด้วยผลไม้ก็คือที่มีรสเปรี้ยวนะคะ บีบบักนาวลงไปก็ได้ตอนเราปั่น เป็นหยังเพิ่นถึงบอก นกนาถึงว่าปั่น ปั่นกินมันสิกินได้หลายนะคะ ผักนี่มันก็กินกับตำบักหุ่ง กินสด กินผัดคือคะน้านี่ก็ได้เบิดจ้ะพี่น้อง ได้หลายเหลือส่ำนี้ล่ะค่ะนี่ นี่ ปั่นบ่ขมเลยค่ะ ปั่นใส่บักนัดก็ได้ นี่นกนาเริ่มเพาะใหม่อีกแล้วค่ะนี่ เอาลงใส่กระถาง ถ้าเพิ่นตาย ถ้าเพิ่นเบิด นกนาก็เพาะใหม่อีกจ้ะพี่น้อง เพาะเป็นรุ่นๆไป ว่าจะเอาผักอีตู่มาปลูกใส่กระถางอยู่ก็ลืมค่ะ ต้นหอมก็เหลือบ่หลาย ต้นนี้ก็อันหอยกินเกือบเบิดแล้วค่ะพี่น้อง ต้นนี้เบิดไปแล้วนี่ นกนาต้องปลูกใหม่อีกเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็กำลังสิเบิดไป หน้าฝนเนาะค่ะ หอยทาก หอยเพิ่นออกได้ ขึ้นฉ่ายนี่บ่มีศัตรูค่ะพี่น้อง นกนาเบิ่งแล้วบ่มีศัตรูเด้อค่ะเด้อ ดีดี มันขิวบ่ นกนาว่า โพดโพว่าบักหุ่งอีหลีเนาะ บักนาวนกนานั่นโลนเบิดล่ะค่ะ โลนคักโลนแน่ โลนถิ่มเบิดจนเบิดอีหลี นกนาก็เลยบ่ทันได้อัน ว่าสิฉีดฮอร์โมนไข่บ่ทันฉีดอยู่ บักนาวก็เบิดกินพอดี เพิ่นโลนถิ่มหั้นนะคะ เฮ็ดจั่งใดมันจั่งบ่โลน เม้นมาเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ นกนาก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่พี่น้องเขามาชมมาติเนาะค่ะเนาะ บางคนมันก็เข้ามาว่านั่นนี่โน่น แต่ว่าก็ธรรมดาแล้ว นกนาบ่ได้ซีเรียสหรอกโลกโซเชียลเนาะค่ะเนาะ แสดงว่าเพิ่นเข้ามาให้กำลังใจเฮาเนาะค่ะเนาะ เฮาบ่ได้มีเจตนาอิหยังเนาะค่ะเนาะ โลกโซเชียลเฮาต้องทำใจ บักหุ่งนี่อีกต้นหนึ่งเนาะค่ะ นี่หน่วยยาวๆ ต้นนี้หน่วยยาวๆ โอ้ย มีทั้งเบิดสี่ต้นค่ะพี่น้อง นกนาก็ปลูกบักเขือ ปลูกอิหยังก็ปลูกอยู่ดอก เป็นจั่งใดจ้าพี่น้อง ฝนตกบ่ทางอันจังหวัดอื่นน่ะนี่ อุบล วารินชำราบเด้อค่ะ นี่ปีที่แล้วนะ 3 เมตรพี่น้อง พุ้นน้ำหน้าบ้านนกนา นกนาสิซูมให้เบิ่ง พุ้นน้ำทางหน้าบ้าน เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่ง น้ำกำลังขึ้นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นไหลมาแต่ทางอื่นพุ้นล่ะค่ะ นี่บักพริกนกนาจนตายเบิดแล้วจ้ะพี่น้อง นี่นกนาซื้อโครงเหล็กมาเนี่ย เบิดฝนนี่นกนาก็สิเฮ็ดโรงเรือนค่ะ นี่สิตัดเอาลงให้เบิดเลยนี่ กินบักพริกอยู่เนี่ย ตัดออก เอาวงบ่ออก ตัดต้นบักม่วงออกเนาะค่ะเนาะ ถมดินขึ้นนี่จัก 10 รถว่าซั่น นกนาก็สิปลูกกินเลยนี่ บักพริกก็อยู่ในวงบ่อนี่ก็ ซุมนี้เฮาก็สิปลูกใหม่เนาะค่ะเนาะ หญ้าก็อยากหลายแหน่จักหน่อยล่ะค่ะนี่ บักนาวโลนเบิดเลย เดี๋ยวกำลังสิออกดอกใหม่เนาะค่ะเนาะ โหระพาก็เริ่มวายแหน่ละจ้า อันนี้หน้าบ้านนกนาเขาเจ้ามาตกปลา จักมันแสดงว่ามันต้องมีหยังสักอย่างหนึ่งแบบปลาหลาย เขาเจ้ามาเบ็ดฝรั่งเต็มเลยเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นมาตกปลาหน้าบ้านนกนานี่ รถจอดเป็นแถวๆ อยู่ นี่ค่ะ น้ำกำลังขึ้นค่ะ หน้าบ้านนกนานี่ มันเป็นเหมือนอันอ่างเก็บน้ำที่มันไหลมาจากหม่องอื่นนะคะ มันสิลงไปหาแม่น้ำมูลเนาะ ถ้ามันไหลบ่ทันมันก็เอ่อซี้นะคะ ปีที่แล้วนี่ท่วมเบิด ประตูบ้านนกนานี่ล้นข้ามไปเลยค่ะ ข้ามไปเลย ข้ามเข้าไปในบ้านเลย แต่ว่าบ้านนกนานั่นสูง มันบ่ฮอด ฮอดบันไดค่ะพี่น้อง นกนาก็ออกหลังบ้าน ออกหลังบ้านเอารถไปจอดไว้ทางใหญ่พุ้น ทางหน้าโรงพยาบาลพุ้นค่ะ เอาไปไว้บ้านย่า นี่ น้ำนี่กำลังล้นแล้วค่ะนี่ นี่ละหม่องนี้นกนาก็มาแล่นออกกำลังกาย เดี๋ยวจักหน่อยนกนาซักผ้าแล้วนกนาก็สิมาออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนกนาพาแซ่บด้วยจ้ะพี่น้อง นั่นน้ำกำลังขึ้นค่ะ ปีนี้บ่ทันท่วมก็ภาวนาบ่ให้ท่วมเนาะค่ะเนาะ ทุกที่ บางหม่องเฮาบ่ ฝนบ่ตกบ่แฮงเด้ เมื่อคืนนี่ตกอยู่จ้าพี่น้อง แต่ว่าถ้าทั้งตกบ่หยุดบ่หย่อนละบัดทั้งอื่นก็ไหลมานี่ท่วมแท้แน่นอนเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าปีนี้ก็บ่ฮู้ละ หมู่ก็บอกว่าไม่ท่วมหรอก ไม่ท่วมหรอก ก็ภาวนาให้มันเป็นแบบนั้นเนาะค่ะเนาะ ปีที่แล้วทุเรียนนกนาตายเบิด บ่เหลือเลยจ้ะพี่น้อง นี่ทางหน้านี่นกนาก็บ่ทันเอาหญ้าออก ว่าน้ำสิท่วมก็เลยบ่ทันเฮ็ด ปลูกบักเขือไว้ก็บ่ได้กินหน่วยดอกจ้ะพี่น้องเนี่ย นี่บักเขือนกนาสิหลกหญ้าออกเบิดเลย ปลูกใหม่ว่าให้น้ำเพิ่นเบิดฝนก่อน พุ้นค่ะ แม่น้ำใหญ่เด้อจ้ะพี่น้อง ไหลไปเลยนี่พุ้น ที่นกนาน้ำท่วมไปเลย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งที่ ที่นกนาน้ำท่วมเบิดพี่น้อง ทางเป็นจังใดเนาะ พุ้นๆ ทางบ้านหลังใหญ่ๆ ทางพุ้นนะคะ น้ำท่วมฮอดหลังคาเขาเจ้าเลยเด้อค่ะพี่น้อง หม่องชายคา หม่องเหมือนโรงรถน่ะนะ เขาเจ้าก็หนีไปเซาทางอื่นเบิด มาสร้างได้ปีสองปีน้ำก็ท่วมบ้าน ปีแรกท่วมเลยค่ะ ให้ไปตาสิโตนเพิ่นคัก บ้านนกนามันบ่ท่วมแล้ว มันก็ท่วมไปฮอดบันไดก็ซ้ำท่วมแล้วเนาะ ไปบ่ได้มาบ่ได้ นี่ที่นกนาน้ำท่วมเบิดเลยค่ะพี่น้อง แต่แม่นสิเฮ็ดบ้านหรือหยังก็สิถม ถมก็สิแต่เจ้าของ จักจั่งใดบุนี่ เอาซื้อถิ่มไว้นี่ล่ะ ทันมีเงินเฮ็ดดอก อันนี้ที่เขาเจ้า ที่นกนาถัดมาพี้ค่ะพี่น้องเนี่ย หม่องนี้ล่ะค่ะ หม่องป่าฮกๆ นั่น นกนาบ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่นั่น น้ำท่วมเบิดจ้ะพี่น้องปีนี้ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้นกนานี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้นกนานี่เด้อค่ะพี่น้อง นกนากะบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อละค่ะ คาแต่ยากอยู่ เป็นจั่งใดน้อพี่น้องทางบ้านฝนตกบ่ พบพ้อกันใหม่เนาะจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ